สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมWutJC บูรพาครับวันนี้ผมก็พามาชม สวนทุเรียนอันนี้จะเน้นชะนีนะฮะของพ่อผมที่เกาะช้างนะที่อำเภอเมืองอำเภอเกาะช้างฮะอันนี้เป็นบ้านดันใหม่นะที่ได้ใช้หลังๆก็ จะใช้แต่หนึ่งอินทรีย์ละก็เคมีก็น้อยมากเรื่องทุเรียนพ่อบอกพ่อแล้วพ่อเริ่มเห็นความแตกต่างเริ่มเห็นยอดเห็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยฮะ ดูฮะอันนี้เป็นทุเรียนขนาดทุเรียนเม็ดนึงยังเร็วมากฮะนี่ฮะทุเรียนที่จะมาทาบขาอันนี้ก็ แต่ของพ่อผมจะเน้นพ่นหญ้าอยู่ยังเหมือนเดิมอยู่ นี่ฮะเม็ดปุ๋ยก็ยังอยู่ประมาณนี้ฮะ สังเกตฮะ นี่ฮะเม็ดปุ๋ยที่ใส่อยู่ เนี่ยเป็นเม็ดปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ที่ดำเพิ่มก็นี่ฮะคือใช้กันจริงๆฮะแล้วก็เห็นความแตกต่าง ยอดจะเดินเร็วมากนะฮะนี่ฮะพอเวลาใช้แล้วมันเริ่มดินเริ่มสมบูรณ์แล้วก็ใช้ต่อเนื่องเนี่ยฮะดูอาการสังเกตได้ฮะ ยอดของทุเรียนของผมนี่ไปแบบโหศูนย์ลูกหูลูกตาเลยฮะ เหมือนกันทุกต้นนะครับสังเกตได้ครับไม่ใช่ต้นเดียวนะฮะเนี่ย เหมือนกันหมดฮะนี่ความแตกต่างที่ใช้ แบบอินทรีย์นะฮะ ข้างหลังที่ เคยใช้เคมีแล้วยอดเริ่มมีปัญหาเริ่มแห้งนี่ก็คือมาใช้อินทรีย์แล้วดูฮะ ยอดของเขาก็อยู่ประมาณนี้หมดเลยแล้วก็อันนี้น้ำจะน้อยหน่อยตอนนี้มีปัญหาเรื่องจะมีปัญหาเรื่องน้ำแล้วน้ำเริ่มจะขาด เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปดูน้ำให้พ่อผมที่บนเขาเนี่ยผมจะเดินขึ้นไปเดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งน้ำอีกหนึ่งที่นะฮะแหล่งน้ำของผมอยู่ที่อยู่บนเขานะอันนี้ก็มาดูก่อน มาดูฟาร์ม ที่เริ่มใช้แล้วมันแตกต่างนี่ฮะ ดูพื้นที่ของผมเป็นพื้นที่เขา แต่ดินที่เกาะมันจะสมบูรณ์นิดนึงอันนี้เป็นหมอน มีหมอนหลุดมาต้นนึง หมอนก็เริ่มโอเคแล้วนี่ฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัว ชะนีเหมือนกันนี่ฮะดู นี่ฮะยอดอย่างนี้ทุกยอดเลยครับทุกต้นเลย โอ้โห ปลาตายหมดแล้วครับปลาในบ่อผม อันนี้ก็เป็นน้ำที่ ลองขุดดูแต่ไม่น่าจะพอฮะเลี้ยงปลาซะเขียวเลยน้ำที่ นี่ก็มีน้ำเขาช่วยฮะ สังเกตแต่ละต้นสังเกตแต่ละยอดฮะดูฮะนี่ ก็คือนี่ฮะใช้ ไม่ใช่สวนผมที่บ้านอย่างเดียวใช้ที่ ทุกสวน ที่เกาะที่ใช้เองเกี่ยวกับปาล์มเกี่ยวกับอะไรหลากหลายที่ผมใช้ให้เพื่อนๆเห็น ถือว่าโอเคมากฮะนี่ฮะดู ต้นเล็กต้นใหญ่ได้หมด ยอดเดินหมดทุกยอดฮะ แต่ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ยอดเดินอยู่แล้วด้วยหน้านี้แต่ว่าถ้าเราได้ปุ๋ยดีๆเนี่ย มันก็จะเร็วมันก็จะไปแบบนะ ดูสังเกตว่ามันจะโหเนี่ยมันจะออกแบบ สวยฮะ ถือว่าโอเคอันนี้มูซังคิงจะช้ากว่าเพื่อนหน่อยแต่เริ่มแตกแล้วมูซังคิงที่เกาะช้าง มีอยู่ต้นเดียวเดี๋ยวก็จะทำขยายพันธุ์ เหมือนกันฮะ อันนี้จะเป็นหมอนตัวนี้เป็นชะนี นี่ฮะพ่อผมก็ทาบขาบ้างแล้ว เริ่มทาบขาแบบที่ <laughs> สไตล์ของพ่อผม <laughs> นี่ใช้เชือกพันใช้สาย ไอ้นี่รัดสายยางมอเตอร์ไซค์รัดฮะนี่ฮะ ก็ ก็ประมาณนี้ฮะนี่ เสริมขานะนี่ดูแต่ละยอดฮะดู โอ้ความสวยงามความแตกสะพรั่งนะทุกยอดฮะดูฮะเนี่ย ใช้ง่ายสบายฮะแล้วไม่ได้พ่นอะไรเพราะว่าผมไม่ได้พ่นเรื่องสารไอตัวฆ่าแมลงเพราะว่าเพี้ยไก่จงไก่แจก็กินปกติแล้วผมบอกกับพ่อแล้วว่ามันจะไปสติ๊กมาก แต่อันนู้นมันกินซะยอดด้วนเลยฮะก็ดีอย่างนั้นมันเหมือนตัดยอดไปธรรมชาติแล้วไม่ต้องไปนั่นแมลงมันกินยอดไปเอง ฮะไม่ต้องไปซีเรียสมันมากมายฮะเดี๋ยวมันก็มียอดใหม่ออกมา <laughs> ฮะนี่ฮะดู แต่ใบ เห็นไหมใบมันไม่ได้ว่าจะสมบูรณ์อะไรมากมายก็คือ มันแลเหมือนเนี่ย เอาแค่ว่ายอดเดินต้นดินสมบูรณ์ก็โอเคแล้วใบมันก็เขียวๆเหลืองๆอะไรของมันเป็นธรรมชาติเพราะเราดูแบบอินทรีย์นะมันคงไม่เขียวปีเหมือนเคมีฮะแต่ว่าเอาแค่ยอดพุ่ง แบบพุ่งสะใจไปเลยก็พอใจแล้วตรงนี้ ฮะนี่ฮะแล้วก็มีการทาบ พ่อเนี่ยเริ่มทาบเริ่มมัดแล้วฮะเสริมขา ของพ่อผมจะเสริมอยู่ประมาณนี้ 3-4 ขาเลยฮะ นี่ฮะก็คือจะช่วยเรื่องลม แล้วก็เรื่องน้ำเพราะไอ้ตัวเม็ดมันเป็นรากแก้วนะมันจะช่วยลงไปลึกมันไม่ได้ช่วยเสริมความแข็งแรงโตเร็วมีลูกไวนะฮะตรงนี้จริงๆแล้วคือจะไป ช่วยเรื่องลมซะมากซะเยอะการหาอาหารก็คือมันก็รากเยอะก็จริงแต่ว่าไง คืออาหารถ้าเราเติมไปเท่าไหร่มันก็ได้กินเท่านั้นแหละฮะก็ไม่ได้อะไรมากมาย เติมมากเขาก็ได้มากไม่ใช่ว่ามีรากมากแล้วมันจะกินได้กินเยอะ